โอเค อันนี้คือข้าวหมากที่เราทำไว้เมื่อ2วันก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะข้าวหมากก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาแกะดูกันว่า หน้าตาเป็นแบบไหน นี่ค่ะ ข้าวหมากใบบัว อันนี้เราเอาไปแช่เย็นๆนะคะ มันก็จะทานเย็นๆค่ะ จะอร่อยข้าวหมากนี่ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ จะมีน้ำจากแป้งหมักแล้วก็ข้าวเหนียวที่เราหมักไว้เนาะ มันก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ เนี่ย เห็นน้ำไหลไหมคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นออกเป็นน้ำหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อน เนี่ยค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ หวาน หวานแล้วก็เย็นได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ก็คือเสร็จแล้วข้าวหมากใบบัวนะคะ มันก็จะได้รสชาติของ ถ้าคนที่เคยกินข้าวหมากเนาะ มันก็จะหอมๆหวานๆนะคะ ออกเปรี้ยวนิดๆ แป้งเหมือนแป้งกับข้าวเขาทำปฏิกิริยากันนะ ออกเปรี้ยวหน่อยๆเองค่ะ แล้วก็หวานหอม หอมใบบัวเนี่ยค่ะ เวลาทานนะคะ ถ้าเป็นชาวบ้านทานเขาก็จะทานแบบนี้เลย แช่เย็นๆแล้วก็ทาน แต่ถ้าเป็น โดยทั่วไปค่ะ ทานกับนมสดก็อร่อยนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะทานกับนมสดนะคะ เราก็เอาข้าวหมากเนี่ย ตักใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เอาน้ำมันด้วย นมสดก็เป็นนมพาสเจอไรซ์ธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ราดลงไปเลย เนี่ยค่ะ พอท่วมๆนิดนึงค่ะ รสชาติข้าวหมากก็จะออกหวานๆ หอมๆ แล้วก็มันๆด้วยรสชาตินมนะคะ อร่อย เดี๋ยว นี่ค่ะ วิธีทานก็ทานแบบนี้ได้เลยค่ะ ทานคู่กับนมแบบนี้ค่ะ ตักคู่กัน รีบแล้วก็ใส่ปากได้เลยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานเนาะ ชอบรสชาติออกมันๆนิดนึงค่ะ ทานกับนมเนี่ยค่ะ จะอร่อยมากๆเลย สำหรับคนแก่เนาะ เขาจะชอบ เรียกผู้ใหญ่ <laughs> ดีกว่า จะชอบกินแบบรสชาติหวานๆ เขาก็จะกินแบบเพียวๆเลยค่ะ กินข้าวหมากแบบแกะมาแล้วก็กินได้เลยเหมือนกันค่ะ หรือว่าจะมาทานแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ก็ลองดูนะคะ อร่อยหวานมันค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ววิธีการทำข้าวหมากก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามันก็จะใช้ขั้นตอนแล้วก็เวลาในการทำนิดนึงค่ะ ก็คือทำแล้วจะกินเลยไม่ได้เนาะ ก็ต้องหมักทิ้งไว้อย่างน้อยเนี่ย 2 วันนะคะ อันนี้คืออากาศร้อนเนาะ ได้2วัน 2 คืนค่ะ พอดีเลย แต่ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยก็อาจจะต้อง 3 วันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย แต่ว่าอย่างบ้านเราตอนนี้อากาศมันก็ค่อนข้างร้อนเนาะ ก็เนี่ยค่ะ 2 วันก็ได้กินเลยนะคะ 2 คืนเองค่ะ ไม่ถึงกับ 2 วันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ